สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ผม SUFFRICKER นะฮะ วันนี้เราไม่ได้ทำคลิปอย่างนี้มานานไหม ไม่รู้เหมือนกัน ก็อาจจะมีสาระนะครับ คลิปนี้ คลิปนี้ผมจะมาทำเรื่องเกี่ยวกับไวรัลนะตอนนี้ก็คือ นะครับ <laughs> ใครก็รู้นะ โอเคความเป็นมาของเพลงนี้นะฮะ ก็คือเป็นเพลงประกอบไทบ้านเดอะซีรีส์นะฮะ นักร้องโดยสารสารสินนะครับ เพลงนั้นเล่าเรื่องเสริมของตัวพระเอก แล้วก็ต้องอกหักจากคนรักเนื่องจากว่าสาวเจ้าพบรักใหม่นะครับ เลยพยายามตีตัวออกห่างทั้งที่ก่อนหน้านี้เขารักกันมากอ่าวันนี้มาจากข่าวสดนะครับ แต่ว่าต้นฉบับนี้ร้องพอนะครับ แต่ว่าคนที่ cover เนี่ยมัน <laughs> กูถามจริงเจ็บลูกคอเปล่าวะ รบกวนตัดต่อภาพนี้ให้หน่อยสิ เชี่ย เฮ้ยนั่นมันเอเวนเจอร์เปล่าวะ เฮ้ย <laughs> เนบิวล่าด้วยเนี่ยอันนี้จากออฟตัสนะฮะ ระเบิดเวลา ก่อนเล่นเกมทุกครั้งอย่าลืมใส่แว่นกรองแสง ระเบิดเวลา เออ เกชิบหาย อ่ะ บี เอ็น เค ก็มา อ่ะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหแม่งน่ารักจังพี่เอกกลัวงุ้ยกลัวงู
ระเบิดเวลา
กูเจ็บคอแทนเลย
เริ่มต้นมา
พี่มันม่วงโดนเสียบ
ระเบิดเวลา
ไอ้ ไม่เอาลูกไปอยู่ระเบิดเวลาในวันฮาโลวีน
The blinds and maybe we're gonna see some stars out today.
ไอ้เหี้ย
ระเบิดเวลา
ไอ้เหี้ยมันสอบเสร็จเลยหน้าตาเมื่อกี้ โอเค ผมจะมาทำในฉบับของผมมั่ง โอเคนะ มา เริ่มระเบิดเวลาฟังมาบ่อยแล้ว ระเบิดน้ำ น้ำแตกเลยทีเดียว
ระเบิดเวลา